สองดอก ดอกสวยๆดอกงามๆกันนะ เจ้า อีกดอกนึง นี่เห็นดอกนึงใกล้ๆกันเจ้า หูยเจอละ น้อง เห็ดหน้าแร่นะเจ้าอุ้ยแต่ดอกใหญ่มาก นี่ ดอกนี่บอกค่อยงามนะนะ พอ พี่น้อง โอ้ โหว่าน้องขา สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเจ้า เจอกับแพงบรรยากาศกลางป่าเช่นเคยเจ้าเนาะมาหาเห็ดเจ้า น่าจะเป็นช่วงของเห็ดดอกเห็ดดินอยู่นะเจ้าเห็ดเครื่องเขาเนี่ยแต่ว่าก็ได้เห็ดหน้าแร่เนาะไป ได้หลายได้เต็มตะกร้าเลยเจ้าเนาะวันนี้ก็รุ่นเดียวกันกับแพงนะเจ้าว่าวันนี้เรามานก่อนนะเจ้าเนาะแต่บรรยากาศวันนี้บอกเลยว่าข้างบนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ บอกว่านี่จะเจอฝนหรือเปล่านะเจ้าไปรุ่นเดียวกันเจ้า เป็นตามีก็เนาะเจ้าวันนี้เจ้า แต่ว่าฝนตกมานะเจ้าตกแห้งๆเนี่ย ดูใบไม้เถอะ ก็ว่าเฮ็ดอยู่ไปหมดแล้วเนาะเนี่ย เจอแล้วเจ้า ดอกแรกเขานะเจ้า เป็นเห็ดหน้าแร่นะเจ้า มีกี่ดอกแน่ๆตรงนี้ เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้ก็มีนะเจ้าอุ้ยเป็นมด มดคักมดแน่แท้ ฝั่งนี้มีก็ จริงก็พอมีอยู่ โอ้ ดอกนี้ได้ก่อน บ่นี้บ่ได้เปื่อยเจ้าปล่อยเชื่อ นี่ จี สามดอกเจ้า มาทางสวนไฟไหม้พอได้ปวดนะเจ้า นี่ก็ เฮ้ยเจ้า ดอกนึง เห็นขาหันเจ้า สองดอก ในนี้มันดอกเจ้าไปสามดอกนะดอกนี่จีเหมาะมากเลยอ่ะ ขา ดอกนึง อีก ดอกนึง มีส่อนตัวนะเจ้า ดอกนึ่งเจ้า ดอกนึ่ง ดอกนี่สวยได้แหละ ดอกนี่ ใบไม้หนาๆ เจ้า ได้ก่อละ โอ้ นี่เฒ่า นี่เป๋นราเจ้า มีอีกไหม สองดอก โอ้ ดอกนี้โดนแมงกิ๋นเจ้า แบ่งกั๋นคนละกึ่ง ดอกนึ่ง มาให้ โอ้ วันนี้ห่างๆ นะเจ้า โอ้ย นี่บ่ได้ โอ้ย ปุ้น ได้ก่อละ ฮะ นี่ ดอกนึ่ง โอ้ นี่ดอกใหญ่เจ้า หักขาเลย ส่วนไฟไหม้ข้อดีคือว่า บ่ต้องเคลียร์ หาไป นี่ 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 ดอกนึง เนี่ย แค่นี้ดอก อุ้ย นี่ถ่านนี่ ถ่านน้อยเจ้า นี่ก่อน มาเคลียร์ใบไม้พอนะเจ้า เห็ดมันก็เริ่มยุบเริ่มวายนะเจ้าเนาะ เห็ดหน้าแร่น่ะ ทรงแบบเฒ่า ทรงเปื่อยไปหลายละ ทางนั้นจะมีกระจ้า นี่เห็นดอกนึงใกล้ๆ กั๋นเจ้า โอ้ย เจอละน้อง เห็ดหน้าแร่นั่นเจ้า อุ้ย แต่ดอกใหญ่มาก นี่ ดอกนี่บ่ค่อยงามแล้วนะ พอ พี่น้อง โอ้โห อ้วนของขา ขาอ้วนมากอะ ฮะ โอ้ ดอกใกล้ๆ กั๋น เปื้อนนะเจ้า ดอกนึง ดอกนี้ นี่มีจีจีนี่ด้วยเจ้า อุ้ย สอง จีสวยๆ ใหญ่เจ้า สามดอกเลยตรงนี้ เกือบไปแล้วเจ้า ปาดเอาจริงเอางามเถอะ เนาะ อีกดอกนึง บรรยากาศวันนี้แบบ แต่ว่าฝนตกนะ แต่อากาศวันนี้เหมือนแบบอบอ้าว เหมือนฮ้อนๆ นะเจ้า เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ดอกใหญ่ๆ เลย นี่แหละ แบบนี้แหละเจ้า ตี้แพงอยากได้ นั่นแหละ อุ้ย ดอกใหญ่มาก เนี่ย นี่ดอก ดอก นี่ นี่แหม ใต้ขอนไม้ นี่ดอกเนาะ นี่ นั่นแหละ มันจะมีสองพันธุ์นะเจ้า พันธุ์เล็กกับพันธุ์ใหญ่ นี่จะเป๋นเล็กๆ แต่ดอกก็ถือว่าหนาดีเจ้า ขางอเลย นี่ดอกจีเจ้า นี่ เออ นี่ อันนี้บ่ใจ้เห็ดนาแลนะ อยู่วง มันอยู่หมู่เดียวกั๋นนะเจ้า เห็ดนี่ใผบ่กิ๋นเด้อ เนี่ย หั้น นี่แหมดอกนึ่ง นี่ ดอก เอา ไม่ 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 ดอกนึ่ง ให้เปื้อนน้อยจะไปแล้วเจ้า แต่ดอกมันใหญ่ดีเนาะ ดอกนึ่ง ดอกนี้มีกี่ดอกเนาะคะแม่ สองดอก ดอกสวยๆ ดอกงามๆ ก่ำลังสี โอ้ย แหมสองดอกเจ้า ดอกนี้โดนแมงกิ๋นนะ ได้อยู่ แต่นี่ก่ำลังจี๋เลยเจ้า โอ้ ขาได้อยู่นะ ขายาวอยู่ ตรงนี้โซนใหม่ๆ เจ้า ใครเปิดพอน่ะ เมื่อกี้อะ เฮ้ย อุ้ย นี่ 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 อุ้ย สองดอก เห็ดนาแลเจ้า แมงกิ๋น เห็ดนาแลดอกใหญ่เจ้า สะออนเห็ดดอกใหญ่ มากเจ้า ดอกมันหนาหนาเด้อ ดอกงาม หมู่มันเจ้า นี่ สามดอกเจ้า ตาใบไม้หนาหน่อยเจ้า ตรงนี้นะ ว่าดอกนี้เกือบไป โอ้ย เปื่อยเจ้า โอ้โห ได้กะละ นี่เป็นรา ต้องเลือกเจ้า โอ้ นี่บ่ได้ โอ้ย เสียดาย ได้ เห็ดอมฝน บ่ได้สักทีเลยอะ ถ้ามันบ่เปื่อยแล้วนี่จะเก็บอยู่นะเจ้า นี่ สองดอกนี่ ได้ก็ละดอกนี่ ดอกนี่ โอ้ย พี่น้อง เคลียร์ใส่เปิ้นปั๊บเถอะ โอ้ย เป็นจุ่มอยู่เนี่ย ตะกี้ดอกขานะเจ้า เห็ดหน้าแลนั่นเนอะ บางตี้ก็ฮ้องเห็ดหน้าอ่อนเนาะ เพราะมันจะเป็นดอกสีชมพูเจ้า โอ้ย ดอกนี้ไปปล่อยเถอะ สองดอกนะ นี่ ดอกนี้ได้ เดี๋ยวก่อน โอ้ย สีม่วง โอ้ย โอ้ย ดอกนี่ เฒ่าแต่แข็งนะเจ้า เอา แต่ใหม่ๆ โอเคเจ้า จุ่มเลยเนาะ เห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดตี้ถือว่าขายดีเลยนะเจ้าเนาะ นี่ โอ้ นี่เป็นราเจ้า นี่ ดอกจีเลย นั่นแหละ เห็ดนี่ นั่นแหละ ดอกนี้ดอกใหญ่ดีเจ้า อุ้ย ขา ขาอ้วนขาใหญ่มากเลย ป๊าด เห็ดถ่านเจ้า ถ่านยักษ์ <laughs> เห็ดถ่านใหญ่เจ้า ใหญ่ของจริงน่ะ ดูฝ่ามือแพง ดูมือแพง มือแพงน้อยไปเลยอะ นี่ โห ดอกเดียวกิ๋นพอเลยเจ้า นี่ โอ้โห ดอกใหญ่มาก โอ้ ดอกนี้ เห็ดนาแลน่ะ นี่ นี่ อุ้ย ดอกเห็ดนาแล อุ้ย ดอกนี้พัง บ่ได้ นี่ ดอกนี้ เฮ้ย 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 สอดอยู่ใต้นี่เจ้า ดอกนึง มีอีกไหม มีอีกไหม จี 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 จีนั่น โอ้ย อยู่ข้างในหั้นแหนมเจ้า เนอะ อุ้ย นี่ งามงาม ใกล้ๆ กั๋นเจ้า โอ้ย มีแมงมุมกะ กระแดงเจ้า ดอกน้อย เฮ้ย พี่น้อง เฮ้ย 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 เห็ดผึ้งเจ้า เห็ดผึ้งเข้า เดียวนะ โอ้ย เจอกั๋นเกือบตอนบานเจ้า มีแพงย้ายมาอีกป่านึ่งเจ้า โซนนี้จะเป๋นแบบ มันจะเป๋นต้นแบบบ่ค่อยเป๋นต้นชาติเต้าใด จะมีต้นกอปูน เฮ้ย นี่ เห็ดแดงนะเจ้า ดอกนี้ ก่ำลังได้ ก่ำลังดี ก็ได้หน่อย แต่ก็ดอกนี้ แข็งดีนะเจ้า แข็งอยู่นี่ แล้วนี่เปื่อย มาส้ม จะได้ก็นอเนี่ย ดอกนี้ เห็ดถ่านเจ้า เห็ดถ่านน้อยเจ้า โอ้ ดอกนี่ ได้อยู่นะเจ้าเนาะ กิ๋นลำเน่อดอกนี่นะ เห็ดเนี่ย บ้านแพงถือว่าเป๋นยานะเจ้า เห็ดถ่านน้อยนี่นะ เห็ดอย่างน้อเห็ดอย่างน้อโอ้ยเห็ดหน้าแร่ โอ้ยดอกสีม่วง งามขนาดเจ้านี่อีกดอกนะ ปุ้นปุ้นปุ้นอยู่ปุ้นปุ้นเห็นดอกเจ้า โอ้ย บานงาม เนี่ย นี่จือ แบบนี้ก็สวยเลยเจ้า ดอกนี้จุ่มๆเลย ได้ก็ล่ะโอ้ดอกนี้บอกใครงาม กินได้อยู่เนาะ เอาละเจ้าเนาะนี่แพงคิดว่าแพงน่าจะหาเพียงตัวอีเจ้าป่ะ เนี่ยของแพงก็เต็มตะกร้าล่ะ ป้าเดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมๆกับบ่าวไทบ้านข้างนอกนะเจ้าเนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินย่างออกจากป่านะเจ้า มาหันละเจ้า เป็นได้ <laughs> เอ๊
เอาให้เต็มตาบ่เต็มครับผมมื้อนี้ได้ตำหนิ
อ่ะฮะ
เห็ดหน้าเลย
ก็ได้อยู่นะดอกงามๆนะเจ้าเนาะเห็ดหน้าแร่เจ้า
ได้เยอะ
ดอกจุ่ม
เห็ดกินแซ่บเนาะเห็ดกินดีนะครับผม
เจ้า
แกงแซ่บแซ่บ
ของแพงเจ้าเป็นเห็ดร่วมนะจะสารพัดเห็ดเจ้า
โอ้อันนี้ได้หลายอย่างเห็ด
เห็ดหลายอย่างเห็ดพึ่งก็มีดอกเดียวนะเจ้า
เห็ดผึ่งเขาไง
นี่ นะสองคนร่วมกันก็ถือว่าได้หลายอยู่นะเจ้าเนาะสำหรับวันนี้นะเจ้า เอาละเจ้าเนาะได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพนก็ขอฝากคลิปเพียงเจ้าอีเจ้าเนาะวันนี้ก็เป็นผลงานตรงกับวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 เจ้าเนาะเป็นเห็ดเครื่องเห็ดรวมนะเจ้าเนาะพิกัดอยู่ที่ป่าอุ้มผางก็ถือว่าหมานนะเจ้าเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมแพนจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ไปกลับบ้านเนาะ
โอ้โห สองตาที่เก่ามัน